แล่นหาใช้คนต้อยต่ำ อึดยืนอยู่ยงคงทนยิ่ง ทุกอย่างสิ่งผิดผล มวลชนทำเรานักรบแห่งประชา มักก้าวนำ มือจับกำปืนกล้า ประกาศชัย One, two, three, four. อำนาจรัฐจับให้มาด้วยกระบอกปืน ปืนต่อปืนปฏิวัติเรายิ่งไป อาวุธความคิด พิชิตศึก ปลุกสำนึกปลดปล่อยและปลุกใจ ปฏิวัติโค่นล้มสังคมแบบเก่า ปฏิวัติเพื่อเราประชาชาติไทย มาร่วมกันดันลงล้างประวัติศาสตร์สู่เอกราชดินแดนและสดใส ปฏิวัติทางโถมแรงไฟเพื่อก้าวไกลแห่งสังคม อุดมการณ์ จับอาวุธ ทางโถ ม โหมแรงไฟ เพื่อก้าวไกลแห่งสังคม อุดมการณ์
ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็สายแล้วนะครับ จะ8 โมงแล้วน้ำแข็งยังขืนบ่ทันแล้วอยู่เลยบ่ทันได้ไปส่งลูกค้าอยู่ครับ บ่ทันแล้วอยู่เลยจะ8 โมงแล้ว ตอนนี้ยังบ่ทันแล้วอยู่ครับ น้ำแข็งก็ หลอด45บด35ครับ80กว่าสอบบ่ทันแล้วครับ มื้อนี้ไปส่งน้ำแข็งลูกค้าสายแล้วครับ รอขึ้นอยู่ครับบ่ทันแล้วครับตอนนี้ คนงานขึ้นบ่ทันแล้วอยู่ครับ รอบดอยู่ครับ ตอนนี้หลอดขึ้นแล้วแล้วครับ ใกล้จะแล้วแล้ว สายแล้วครับ ทุกมื้อบ่ทันได้ 7 โมงก็ได้ไปแล้วครับ มื้อนี้บ่ทันได้ 8 โมง คิดว่าน่าจะประมาณ 8 โมงครับ 8 โมงกว่าแล้วครับมื้อนี้ ยังจะได้ไป เอ้ย สายแล้ว สายแล้ว คงจะประมาณ 8 โมงกว่าแล้วครับ สวยแล้วครับมื้อนี้ บ่ทันลูกค้าแล้ว แต่ว่าก็ใกล้แล้วครับ คิดว่าอยู่ประมาณ 8 โมงกว่าๆ นี่แหละครับมื้อนี้ ยังสิได้ไปส่ง ถือว่าสายแล้วครับมื้อนี้ ใกล้จะแล้วแล้ว เหลือบดอีกบ่กี่สอบครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ได้ไปแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ เต็มแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว ไปได้แล้ว สวย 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 สวยแล้วครับ ตอนนี้ก็จะ 8 โมงกว่าแล้ว